พระเจ้าตรัสว่าให้การแบ่งแยกชัดเจน และการกบฏจึงเกิดขึ้น แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากพระเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธี สำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน ฉันคือพระเจ้าของคุณ ฉันคือพระเจ้าองค์เดียว และวันนี้ ข้าพเจ้าพูดถึงท่านถึงสิ่งเหล่านั้น ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้า เพราะกระแสน้ำได้เปลี่ยนไปแล้ว และบรรดาผู้ที่แต่งงานกับโลกนี้ก็ละทิ้งเรา พวกเขาได้หันเหไปต่อสู้กับเราแล้ว แต่เราจะให้คนจำนวนมากหันกลับมาอีก และแม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนรุ่นที่ใจแข็งมาก เป็นคนรุ่นที่โง่เขลา และหลอกลวงมาก ซึ่งกล่าวว่า พระเจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว และพระคริสต์เป็นเพียงตำนานเท่านั้น ดูเถิด ฉันจะให้พวกเขากลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน ดังนั้นสำหรับคนรุ่นที่ชั่วร้ายและล่วงประเวณีที่สุดนี้ ฉันพูดแบบนี้คุณรู้ไหมว่างูพิษเกาะตัวคุณอยู่ ดูเถิด งูทุกรูปแบบทำให้คุณเต็มไปด้วยพิษ และในไม่ช้าคุณจะถูกกลืนกินและพบว่าตัวเองอยู่ในท้องของสัตว์ร้าย เพราะฉะนั้นฉันจึงพูดให้กลัว กลัวเพราะว่างูร้ายอยู่ในหมู่พวกท่านแล้ว และสัตว์ร้ายก็รอคอยเวลาของมันอย่างใจจดใจจ่อ แต่จงเข้าใจสิ่งนี้ สัตว์ร้ายก็กลัวเช่นกัน ในใจมันสั่น เพราะมันรู้ว่าฉันกำลังจะลงมา ดูเถิด ฉันกำลังลงมาเพื่อพูดกับคนในยุคชั่วนี้ที่บอกว่าฉันตายแล้ว เพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นถึงพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพราะเราจะแยกสวรรค์และเขย่าโลกด้วยเสียงของเรา ดูเถิด คนรุ่นนี้ได้ปลุกยักษ์ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น สู่ความโกรธเกรี้ยวและการพิพากษา เพราะความโกรธของเราร้อนแรง เราจะเทการพิพากษาออกไป และความโกรธอันแรงกล้าของเราจะเปิดเผยไปทั่วโลก แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ผู้ทรงทำลายทุกความสงสัย สร้างความแตกแยกให้ชัดเจน ปล่อยให้การกบฏเกิดขึ้น ผู้คนในโลกหันมาหาฉัน หรือต่อต้านฉัน เพราะความจริงว่าฉันเป็นใครนั้นไม่ต้องสงสัยเลย เพราะฉะนั้นเลือกเลย ฉันพูดอีกครั้ง เลือก เพราะไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกจะคงอยู่ในความโง่เขลา ไม่มีใครสามารถปฏิเสธพระวจนะของพระเจ้าได้ เพราะทุกคนจะรู้ว่าตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดจนถึงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เราคือพระเจ้า และเมื่อเวลาเลือกสิ้นสุดลงและครบตามจำนวนแล้ว ผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อสัตว์ร้ายจะรวมตัวกันต่อต้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเราและทำสงคราม ดูเถิด บุตรมนุษย์จะเสด็จมาบนเมฆด้วยฤทธานุภาพสูงสุดและพระสิริรุ่งโรจน์ และบรรดาวิสุทธิชนจะติดตามพระองค์ไป เพราะฤทธานุภาพของพระองค์คือฤทธานุภาพของพระเจ้า และพระสิริของพระองค์ ไฟที่ลุกโชน ดังนั้น วิบัติแก่ทุกคนที่ต่อสู้กับเรา คุณถูกมอบให้แก่การเข่นฆ่า เผาผลาญด้วยความเจิดจ้าแห่งการเสด็จมาของพระองค์ ถูกสังหารด้วยดาบแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ ดังนั้น จงดูป้ายบอกทาง เพราะถึงเวลาแล้ว ฉันจะมาโดยเร็วเพื่อรวบรวมพวกเขาเข้าด้วยกัน ฉันจะลงมาเพื่อเอาของฉันคืน ฉันจะเก็บเกี่ยว ดูเถิด เราจะเขย่ารากฐานของแผ่นดินโลก และทำให้อำนาจแห่งสวรรค์สะดุดลง และสูญเสียการเก็บเกี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วฉันจะเช็ดกระดานให้สะอาด จบลงแล้วดูเถิดวันใหม่